LegacyST อาณาจักรความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga เอาละครับก็สวัสดีชาว Legend ทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Poke saga นะฮะวันนี้นะครับผมจะมา บอกวิธีการเพิ่มพลังให้กับโปเกมอนนะฮะพลังโดยรวมให้กับโปเกมอนของเรานะครับผม ก็เป็นการที่แบบเพิ่มพลังให้กับโปเกมอนแบบเยอะพอสมควรเลยนะผมวิธีนี้ วิธีที่ผมว่านั้นก็คือวิธีการจัดฟาร์มนะครับผม จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันเลยนะผมอย่างแรกนะเดี๋ยวเรามาดูว่าในกิจกรรมในครั้งนี้มีอะไรบ้างนะผม อย่างแรกครับเช็คอินนะครับผม เช็คอินของรางวัลนะครับผม นี่ นะจากของรางวัลนะทุกวันนะ4วันนะครับผม M1 M2 M3 เป็นต้นไปนะ M4 นะบัตรลด ของนะผม30% นะครับผมแลกซื้อแลกหากันเอานะฮะก็น่าจะอาทิตย์หน้านะกิจกรรมอาทิตย์หน้าก็น่าจะให้ใช้บัตรนี้ก็ได้แล้วนะผม ก็เก็บไว้นะเก็บไว้ได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็เอาไว้ก่อนนะผมต่อมาครับร้านถุงรางวัลก็ผมของก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ต่อมาครับวงล้อสุ่มเพชรนะครับผม แล้วก็เติมเงินเลือกของรางวัลนะผมนี่ตามนี้เลยเติมมากก็ได้ของมากนะครับผม ตามมาครับผมอันดับเติมเงินข้ามเซิร์ฟนะครับผม ยิ่งเติมมากเท่าไหร่ก็จะได้ยิ่งของดีมากขึ้นเท่านั้นนะฮะตามอันดับเลยนะครับผม นี่ แล้วก็กองทุนจำกัดเวลานะครับผมนี่ แล้วก็รีเซ็ตนิสัยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่างสุดท้ายผม ปาฏิหาริย์ของเรานั่นเองนะผมนี่ นะครับผมนี่ ลูเกียของเรานะผมไลโคของเรานะผมแล้วก็ตัวอีกเยอะแยะมากมายเลยแหละให้เลือกซื้อเลือกหากันเอานะฮะ อยากได้ตัวอะไรก็ไป เก็บเพชรเก็บฟักทองกันเอานะผมแล้วก็ไปจับกันเอานะผม แลกกันเอานะ ตอนนี้ก็สุ่ม10ครั้งนะผมมาชโดมานะผม นี่วันนี้นะผม อยากได้ก็ไปสุ่มกันเอานะผมสุ่มกาชา10ครั้งนะก็จะได้มาชโดชิปมาชโดแล้วก็มาแลกกันเอานะครับผมนะก็ตามนี้เลยโอเคเราไปดูกันว่าจะสามารถเพิ่มพลังให้กับโปเกมอนอย่างของเรายังไงนะผมโดยการจัดฟาร์มนะผมนี่กดตรงบวกนะผมด้านขวาล่างสุดเลยนะผมนี้ตัวรูปบวกแล้วก็ กดเข้ามาคำที่ว่าฟาร์มนะผมอยู่ที่อันที่5เลยนะฮะนี่ ฟาร์มอันที่5เลยผมนี่ข้างล่างสุดเลยนะฮะ ที่รูปตัวบ้านนะผมแล้วก็เข้าไปในฟาร์มกันเลยนะผมท่านผู้ชมนี่ status นะครับอุปกรณ์ของเราก็ผมก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมจัดเสร็จมันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะพลังโดยรวมของโปเกมอนของผมนะผม นี่ ฟาร์มผมก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ของก็เยอะแยะเลยนะผมก็จัดไว้ พอสมควรแหละนะท่านผู้ชมนะผม เดี๋ยวผมขอเก็บเกี่ยวก่อนนะเก็บเกี่ยวก่อน นี่เบอร์รี่นะผม นี่ครับผมเก็บเกี่ยวก่อน นี่ อะฮะ เรียบร้อยครับ ก็เบอร์รี่นะก็จัดอยู่ที่เวล1เวล2เวล3ก็ตามลำดับเลยนะผมนี่ นะผมเวลแรกก็อัปไปเรื่อยนะ กดไปเรื่อยแล้วก็มันจะอัปเป็นเวล2เองนะผมแล้วก็อัปเป็นเวล3ตามลำดับเองนะครับผม นะฮะสำหรับ เบอร์รี่นะผม พวกของปลูกทั้งหลายเลยนะฮะ ฟาร์มนะครับผม ตอนนี้ผมก็เวล3เกือบทั้งหมดแล้ว นี่ โอเคเราจะมาปลูกกันนะผม การซื้อแปลงนะอย่างหลังจาก3แปลงขึ้นไปเราก็ต้องใช้เพชรในการซื้อนะ แล้วก็ผมตอนนี้อันดับ8แล้วเนี่ยต้องใช้เพชร 1,000 เพชรในการซื้อนะ ก็ เวล3นะก็ต้องใช้10เพชรนะในการซื้อเบอร์รี่มาเม็ดเบอร์รี่มาปลูกนะครับผม เวล2ก็ประมาณ80,000นะ80,000 เหรียญนะครับผม เวล3ก็ เวล1ก็30,000นะครับผมก็ตามลำดับเลย30,000 80,000แล้วก็1เพชรนะ1 10เพชรนะครับผมขอโทษทีนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอปลูกก่อน ปลูกเสร็จแล้วอย่าลืมรดน้ำด้วยนะรดน้ำแล้วมันจะลดไปประมาณ10นาทีเลยนะครับผมก็ถือว่าช่วยได้นิดระดับหนึ่งแล้ว ขอปลูกก่อน นะฮะต่อไป10จาก10ชั่วโมงนะเหลือ9ชั่วโมงกับอีก50นาทีโอ้โฮโคตรดีเลยนะครับผม ก็รอข้ามวันไปเลยได้เลยนะท่านผู้ชมนะฮะแต่ว่าถ้าจะ รดน้ำอีกก็ต้องเพิ่มอีก10เพชร100เพชรนะครับผมโอ้โฮ ก็ไม่จำเป็นนะก็ข้ามวันค่อยมาเก็บเกี่ยวใหม่นะครับผม นะฮะสรรพคุณมันก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเคนี่เรามาดูนะตั้งค่าโปเกมอนนะ ตั้งโปเกมอนนะตรงนี้ ผมตั้งไว้4ตัวนะครับผมมันก็สามารถเพิ่มEXP ของโปเกมอนของเราได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเชื่อใจนะความเชื่อใจค่าความสนิทนั่นแหละนะรูปหัวใจสีชมพูนะครับผมนี่ ก็เอามาอัปถ้าแบบขี้เกียจอัปอะเอามาฝากไว้ตรงฟาร์มก็ได้นะท่านผู้ชมนี่มันก็จะเพิ่มให้โดยอัตโนมัตินะครับก็อาจจะเพิ่มช้าหน่อยก็ถือว่า ดีกว่าไม่เพิ่มนะท่านผู้ชมนะครับผม ดูฟาร์มผมนะโอ้โฮจัดเรียงอย่างสวยอย่างงามนะผม มาดูค่าความสวยงามกันนะฮะ ตอนนี้ค่าความสวยงามของผมอยู่ที่อันดับที่ 27 นะ ก็ผมก็เพิ่มไว้น้อยอยู่นะ คนอื่นโอ้โหดูสิ ค่าความสวยงามอันดับหนึ่งอ่ะ โอ้โห 26,710 ผมเท่าไหร่เนี่ย 12,370 โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยท่านผู้ชม แล้วผมก็ส่วนใหญ่ของผมจะเป็นของฟรีนะ ของฟรีแล้วก็ของที่ต้องใช้เงินน่ะในการซื้อนะครับผม ของที่ใช้เพชรผมก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถ้าใครแบบมีเพชรพอสมควรน่ะ ผมแนะนำให้ใช้เพชรในการจัดฟาร์มนะผม เพราะว่ามันจะได้ค่า status ของโปเกมอนของเราด้วยนะ พลังโปเกมอนโดยรวมของเราก็จะเยอะขึ้นตามลำดับไปด้วยนะครับผม นะครับผม ค่าของขโมยของผมไม่มีนะ ผมยังไม่ได้ไปขโมยอะไรของใครเลยนะ เบอร์รี่ บอลงเบอร์รี่นะครับผม นะฮะ ผมจัดฟาร์มของผมเฉยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะผม ค่าความสวยงามนะครับผม อ่ะ มาดูต่อไปครับ เราไปเยี่ยมชาวบ้านกันเลยดีกว่านะ ไปเยี่ยมชมชาวบ้าน เราสามารถเยี่ยมชมเพื่อนของเราหรือว่ากิลด์ของเราได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เราสามารถขโมยเบอร์รี่ของ เพื่อนหรือว่ากิลด์ของเราได้ด้วยนะครับผม ที่เราไปเยี่ยมนะฮะ นี่โปเกมอนที่เขาจัดไว้นะ ก็ประมาณนี้ 3 ตัว หรือว่า 4 ตัววะ มีอีกไหม ไม่มีนะฮะ มีตัวเมื่อกี้ นี่เราสามารถขโมยได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาขโมยดูกันนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนี้เบอร์รี่ 3 เวล 3 1 ชิ้นนะผมนี้ โอ้โห อ้าว โดนจับได้ท่านผู้ชม โอ้โห โดนจับได้ โดนจับได้เราต้องต่อสู้กับ เพื่อนของเรานะครับผม เราก็ต้องให้ชนะด้วยนะ ไม่รู้ว่าแพ้ได้จะได้ยังไงนะแต่ว่าผมน่าจะชนะนะ มาดูกัน ก็พลังนะต่างกันเยอะอยู่ก็น่าจะชนะแหละ เรียบร้อยผมของ2 ล้านนะครับผม เข้าที2 ล้านเลยมาชาโดนะครับผม เรียบร้อยครับเท่าไหร่เนี่ยไม่เห็น เรียบร้อยชนะเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ ขโมยของเขาแล้วชนะไอ้เจ้าของบ้านด้วย โอ้โหตายละ อีก3ชิ้นนะ ขโมยเบอร์รี่ของเพื่อนก่อน โอ้โห จับได้อีกอะ จะหมั่นจังเพื่อนฮะ ขอขโมยก่อนสิ อย่าเพิ่งมาจับเรา มาสู้กันอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ผมขอข้ามนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอข้ามเลยละกันนะ โอเค ไปขโมยเบอร์รี่ต่อ ขอไปขโมยเบอร์รี่ต่อนะท่านผู้ชม มาครับผม ได้อีกหนึ่งนะเบอร์รี่ ขโมยครับผมสุดท้ายแล้วเรียบร้อยผมโอ้โห6แปลง6 7แปลงนะผมเรียบร้อย แต่ว่าค่าคมการขโมยไม่เพิ่มนะต้องผมว่าต้องทำให้เยอะกว่านี้นะ ตอนนี้ก็เป็นอันดับนะเล่นสนุกๆนะท่านผู้ชมอันดับของมันโอเคกลับไปที่ฟาร์มของเรากันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจัดฟาร์มกันนะผมท่านผู้ชม ก็จัดฟาร์มก็มีเยอะแยะนะตุ๊กตานะทีมนะผมโต๊ะเก้าอี้อะไรก็ว่าไปนะผมตอนนี้ผมใช้ ทีมผีนะผม แล้วก็ของส่วนใหญ่ของผมนะที่แบบใช้ เงินในการซื้อผมก็ซื้อมาหมดแล้วนะครับผมไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะ เหลือแต่ที่ต้องใช้เพชรนะครับผมใช้เพชรไอ้บางอย่างผมไม่ได้เอามานะว่ามันก็แพงเกินไปนะ โอ้โหเก็บเงินได้แต่ละทีเก็บเพชรได้แต่ละทีโอ้โหต้องมากับเสียอะไรนะฮะ ก็ แต่ว่าถ้าเสียก็ถือว่าคุ้มอยู่นะท่านผู้ชมนะ ถ้าเอาเพชรมาแลกอะเพราะว่ามันจะได้ค่า status ของโปเกมอนของเราด้วยนะ อย่างตัวเนี้ยเพิ่ม Special Attack อะ 9.4% เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็เพิ่ม Special Defense นะ 13.6% โอ้โหเพิ่มเยอะมากอะเพิ่มที่บอกเลยว่าเป็นหมื่นนะเพิ่มพลังโดยรวมของโปเกมอนอะเป็นหมื่นแน่นอนเลยท่านผู้ชมนะผมแนะนำนะถ้าใครแบบมีเพชรเหลือไม่รู้จะทำอะไรนะก็มาซื้อไอ้ของพวกนี้มาจัดฟาร์มกันได้นะฮะก็พลังโปเกมอนของเรานี่บอกเลยว่าเยอะแน่นอนท่านผู้ชมนะแนะนำนะครับผม แนะนำเลยนะถ้าคุณแบบ ไอ้ผู้เล่นใหม่ๆนะผมแนะนำให้เอาเงินมาลงกับตรงนี้ก่อนนะซื้อแบบของที่ต้องใช้เงินอะเอาให้หมดนะครับผมแล้วก็ถ้าแบบ เราแบบพลังเยอะๆหรือว่าแบบมีเพชรดีๆก็ค่อยมาลงกับเพชรนะครับผมจัดฟาร์มที่แบบต้องใช้เพชรนะ ผมขอดูก่อนว่าผมจะเอาอะไรดีนะ ผมว่าผมจะใช้สัก10,000อะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะ ผมอยากได้อันนี้ว่ะ ดาบ ดาบประหลาด ไม่ดาบเว้ยแต่ดาบดออาดอดาบ <laughs> โอเคนะอันนี้ก็ limit แค่2ชิ้นนะผมนี่มันเขียนบอกแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะนี่โอ้โห เพิ่มพลังเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมลองกดอีกครั้งนึงนะผม นี่โอ้โห เป็น 90,000 น่ะจาก 88,000 มั้งกลายเป็น 89,000 แล้วอีกครั้งก็กลายเป็น 90,000 น่ะโอ้โห เพิ่มเยอะนะท่านผู้ชม นี่แล้วมันก็บอกความสวยงามอยู่ที่190นะครับผม เดี๋ยวผมขอจัดแป๊บนึง เอาไว้ตรงไหนดี อีกนิดนึงขยับอีกนิดนึงตรงนี้แล้วกัน ลองกดดูซิได้ไหมอ้าวไม่ได้อีก มันขวางเหรอมันต้องเป็นแนวยาวไม่ให้แบบไม่ใช่พรมเหรอ พรมมันต้องวางอะไรทับได้ดิ ไม่ได้เว้ยท่านผู้ชม โอ้แปลกนะฮะ ก็ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมาจัดใหม่นะมันใส่ไม่ได้มันวางไม่ได้โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาซื้ออีกสัก 2-3 อย่างนะตอนนี้ก็เหลือประมาณ 6,000 นะ เอาอะไรดี 6,000 เพชรนะครับผม ถ้าใครมีตังเอาตังมาลงตรงนี้ให้หมดก่อนนะซื้อของที่แบบต้องใช้ตังค์อ่ะเนี่ยโอ้ยแต่ตังก็ต้องใช้เยอะอยู่นะเป็นล้านอ่ะ 2-3 ล้านอ่ะบอกเลยนะฮะ ผมอยากได้อะไรดี เอาอะไรมาจัดดี ผมอยากได้ไอ้รางวัลอ่ะ โทรศัพท์เหรอ ผมอยากได้เพิ่ม Attack แล้ว Special Attack อะ เอาเตียงเหรอไม่เอา ผมเอาถ้วยรางวัลดีกว่านะนี่2อันนี้นะฮะ ก็โอเค นี้เพิ่ม Special Attack 2.4 กับ 4.1 นะครับผม 2.4% อ่ะลองซื้อมาโอ้โห 9,000 เนี่ย โอ้โหเพิ่มตั้ง 9,000 เนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหขนาด Special Attack นะนี่ 4.1 เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย 3-4,000 นะ 4,000 ปึ๊บโอ้โห 23,000 โอ้โห โคตรเยอะแล้วท่านผู้ชม จากเท่าไหร่นะ 9,000 ใช่ไหมก็เป็น 23,000 อ่ะโอ้โหอย่างเยอะ ขนาดเพิ่ม Attack แค่ 4.1% นะผมโอ้โห โคตรเยอะเพิ่มเยอะมากเลยเป็นหมื่น นี่ขนาดผมซื้อแค่ พรมนะ2ชิ้นแล้วก็ ไอ้ของไอ้รางวัลนะไอ้รางวัลแค่2ชิ้น4ชิ้นนะ10,000แล้วอ่ะโอ้โห4ชิ้น10,000แล้วท่านผู้ชมโอ้โหโคตรเยอะนะแต่เพิ่มเยอะอยู่นะเป็นหมื่นน่ะ โอ้โห ผมว่าถือว่าคุ้มอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละท่านผู้ชมนะเป็นเพิ่มเป็นหมื่นน่ะ ถ้าแบบ คน ที่เพิ่งจัดฟาร์มเริ่มต้นน่ะก็ซื้อแบบพวกเงินดีกว่า พวกของจัดฟาร์มนะที่ต้องใช้เงินนะก็เอามาลงทุนกับตรงนี้ดีกว่านะเพิ่มพลังได้เยอะมากเลยท่านผู้ชมถ้าแบบมีเพชรก็ค่อยเอามาลงกับเพชรนะ มาดูพลังกันนะตอนนี้พลังผมเท่าไหร่เนี่ยเพิ่มมาเมื่อกี้ โอ้โห ผมจำไม่ได้ว่าพลังตอนแรกผมเท่าไหร่ผมลืมบอกผมลืมให้ดูไป ไม่เป็นไรนะแต่ก็ดูเมื่อกี้เพิ่มเป็นหมื่นอยู่นะท่านผู้ชมนะผม หลายหมื่นนะบอกเลยหลายหมื่น นะครับผมเบอร์รี่ ดอกเบอร์รี่มาไว้ เอาเบอร์รี่นี้แล้วกัน อ่าฮะ พลังอันนี้ จำได้ว่าเมื่อกี้เท่าไหร่อันนี้น่าจะไม่ใช่พลังที่แท้จริงของมันนะ นี้ ช่างมันนะช่างมันไม่เป็นไรนะก็เพิ่มอายุอยู่นะเมื่อกี้เป็นหมื่นน่ะหมื่นสองหมื่นนะเมื่อกี้ นะฮะซื้อของแค่4อย่างบอกเลยว่าโอ้เพิ่มพลังของโปเกมอนโดยรวมโปเกมอนของเราอ่ะแบบเยอะมากเลยท่านผู้ชมผมแนะนำนะฮะแนะนำเลย ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะผมดูเฉย ก็เพิ่มค่าความสวยงามมันไม่ได้เพชรนะฮะ ก็เสียดายอ่ะแต่ว่ามัน ไม่รู้ว่าได้อะไรผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน <laughs> ท่านผู้ชมนะฮะก็ขอโทษด้วยนะผม นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะฮะก็เสียไปประมาณ10,000เลยโอ้โห นะเจ็บหนักเจ็บหนักโอเคอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปหน้าเจ็บอะไรก็มาติดตามชมนะฮะวันนี้ฮะ See you ครับผมเจอกันใหม่ครับ Goodbye.